ความเดือดร้อนแรกวันนี้เนี่ยพาไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องที่โพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะโอ้ยทนแสนทนกันมานานเป็น สามสิบ กว่าปีแล้ว
โอ้
เรื่องของโรงงานลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในคลองพื้นที่สาธารณะและแน่นอนมันก็กระทบเป็นวงกว้างนะคะคุณผู้ชมอย่างน้อยๆเนี่ยก็ในพื้นที่หมู่ที่สามหมู่ที่สี่ของตำบลบ้านสิงห์
อืม โอ้
ไม่ใช่ว่าไม่เคยร้องเรียนนะ
ค่ะ
สามสิบปีเนี่ยมันยาวนานพอที่จะร้องเรียนไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
ค่ะ
หลายครั้งแล้วแต่เรื่องมันก็เงียบไปส่วนทางโรงงานเนี่ย คือนอกจากจะไม่ทำอะไร ขยายพื้นที่อีก
โอ้ <laughs>
ขยายกิจการออกไปอีกและแน่นอนพอขยายกิจการน้ำทรงน้ำเสียต่างๆมันเหมือนยิ่งเพิ่ม
อืม
มันยิ่งสมทบชาวบ้านก็เลยแบบ
อืม
เดือดร้อนพร้อมกับเกาหัวแกรกๆว่าเอ๊ยยังไงนะความเดือดร้อนของเรานี่นอกจากเขาจะไม่ได้ยินแล้วเขาเขายังเพิ่มเติมอีกหรอหรือว่ายังไงนะคะ
เออ เออๆๆ มีชาวบ้านคนหนึ่งอะนะคะ เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาดูในบางวันนะ คุณอาจจะไม่ได้เห็นน้ำเสียสีดำๆแบบนี้หรอกไม่ใช่ว่าน้ำมันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่มันเป็นช่วงที่ชลประทานเขาปล่อยน้ำดีมาไล่น้ำเสีย เอาก็ชาวบ้านเขาบอกมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องค่ะเพราะว่าไม่นานมันกลับมาดำอีกเหมือนเดิม
อ่า ค่ะอืม
แล้วส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะคะ ก็เลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่มาตรวจสอบให้สักหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมดูจากภาพก็แล้วกันนะคะ อยากให้มีการแก้ไขอย่างจริงจังสักที เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีบางหน่วยงาน
ค่ะ
มาเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจ แล้วเนี่ยน้ำดำขนาดนี้เหม็นขนาดนี้
อืม
มันมีค่าบางอย่างที่มันเกินมาตรฐานไป แล้วไงอ่ะข้อมูลออกมาแบบนี้ก็เนี่ยยังไม่ได้มีการแก้สักที
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกว่า
ค่ะ
สามสิบ ปีแล้วนะคะสำหรับปัญหานี้
ค่ะเขาบอกว่าลงพื้นที่มาสำรวจก็ได้นะตามกำแพงอ่ะ
ม
มีรอยเจาะเจาะเจาะเสร็จพอส่องส่องไปอ้าวมีท่อยื่นโผล่ออกมาด้วยอ้าวแล้วท่อนั้นไว้ทำอะไร
ี ใช่ เออ นั่นน่ะสิ
ถูกไหมคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ